เป็นที่ฮือฮาที่คุณพยัพชินวัตรนะครับ น้องชายของพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตร
อืม
อดีตนายกรัฐมนตรีก็ได้ไปบวชนะครับ บวชเมื่อวันที่ สิบ กุมภาแล้วก็จะสึกวันที่ สิบ มีนานี้นะครับ แล้วก็ ไอ้ประเด็นที่น่าสนใจคือ ได้รับการแต่งตั้ง นะครับ มี เป็นพระครูปลัดสัมพิพัฒน์ญาณจารย์นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ไปที่พูดคุยว่า เอ๊ะ บวชเดือนหนึ่ง ประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย ได้รับ ตำแหน่งได้รับพัดยศอะไรอย่างเงี้ย มันสมควรหรือไม่อะไรยังไงนะครับ ก็ ก็เป็นข่าวหรือว่าเป็นเพราะ มีน้องสาว ที่เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่อะไรยังไง เกี่ยวข้องกับการเมืองหรือไม่ เพราะว่าช่วงที่ช่วงที่คุณพยัพหายไปก็เคยไปเป็น แกนนำเป็นคนดูแลสส เพื่อไทยภาคอีสานแล้วก็หายไปแล้วก็ไปบวช
อืม
อยู่ที่ ที่วัดพุทธคยาประเทศอินเดียนะครับ
คือประเด็นเนี่ย <coughs> ถ้าดูจาก <coughs> ข่าวเนี่ย จะเห็นประเด็นที่ น่าสนใจอยู่
ครับ
ว่า กรณีการแต่งตั้งในลักษณะนี้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่า
ครับ
แต่งตั้ง ฐานานุกรม
ครับ
นะครับ หรือสมณะสมณะ
สมณ
สงฆ์เนี่ยนะครับสมณศักดิ์สงฆ์เนี่ย
ครับ สมณศักดิ์สงฆ์
ซึ่ง เท่าที่หลายฝ่ายออกมา พูดคุยหลายฝ่ายออกมาชี้แจงเนี่ยก็เห็นชัดว่า
อืม
โดยหลักการแล้วเนี่ยพระผู้ใหญ่ สามารถตั้งพระตำแหน่งเนี้ย
ครับ
ได้อยู่แล้ว อันนี้ประการแรกนะครับ
อืม อืม
ประการที่สองก็คือว่าการแต่งตั้ง พระในตำแหน่งนี้เนี่ย นอกจากเป็นการแต่งตั้งโดยดุลพินิจของพระผู้ใหญ่แล้วเนี่ย
ครับ
มีสิ่งหนึ่งที่ <coughs> ได้มีการติงเตือนจาก ผู้ที่สันทัดกรณีในวงการสงฆ์อยู่เหมือนกันว่า
ครับ
จะต้องแต่งตั้งผู้ที่มีความเหมาะสมด้วย
ครับ
เหมาะสมในที่นี้ก็อาจจะมองในแง่ของ การทำคุณประโยชน์ต่อวงการสงฆ์ นะครับ ทั้งก่อนและก็ขณะที่ บวชพระเนี่ย ทำอะไรไปบ้าง
ครับ
รวมถึงการแสดงตนเป็นผู้เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา
ครับ
มากน้อยแค่ไหนยังไง
อย่างอย่างที่ในแหล่งข่าวของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือพศที่ที่เผยแพร่ในวงในเว็บคมชัดลึกเนี่ยก็บอกว่าคือการแต่งตั้งเนี่ยก็ยังดูไม่เหมาะสมเหมือนที่คุณไพศาลว่าว่ามีความเหมาะสมหรือไม่ขนาดนี้นะครับว่า
ครับ
ระดับพระราชาคณะหรือรองสมเด็จพระราชาคณะอะไรมีสิทธิ์ต่อแต่ง่ตั้ง
ที่ที ที่มีการตั้งข้อสังเกตขึ้นมาเนี่ยเข้าใจว่าเป็นเพราะคุณพายัพพระ
ครับ
พระพายัพเองเนี่ย
ครับ
นะครับ เพิ่งบวช
เพิ่งบวช
นะครับแล้วก็ มีแนวโน้มว่าจะบวชแค่ เดือนเดียว
เดือนเดียวนะครับ
ไม่ถึงพรรษา
อืม
นะครับ
พรรษาต้องสามเดือน
พอไม่ถึงพรรษาปุ๊บเนี่ย ข้อครหาก็จะอาจจะเกิดขึ้น
ครับ
นะครับในวงการสงฆ์แล้วว่า เอ๊ยยังไงนะครับการแต่งตั้งครั้งนี้มีเบื้องลึกเบื้องหน้าเบื้องหลังหรือเปล่า
อืม
นะครับก็จะสร้างผลกระทบความเสื่อมเสียไม่แต่เฉพาะในวงการสงฆ์
ครับ
นะครับที่พระสงฆ์ ส่วนบางส่วนก็อาจจะตั้งข้อสังเกตหรือตั้งคำถามได้
อืม
นะครับแม้ว่าจะเป็นสิทธิ์
ครับ
นะครับ ก็ต้องมีผลพวงมาถึงว่าเหมาะสมหรือไม่
อืม
ทีนี้ ก็มีความพยายามที่หลายคนมอง โดยเฉพาะแหล่งข่าวในวงการสงฆ์เองก็มอง ถึงในแง่ผลกระทบ ต่อรัฐบาล
ครับ
ด้วยหรือไม่
อืม
นะครับ ว่า กรณีที่ได้รับการแต่งตั้งเนี่ย เป็นเพราะ นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ นามสกุลเดียวกับ พระพายัพหรือเปล่า
ครับ
นะครับเป็นเพราะเป็นเครือญาติเป็นอะไรกันหรือเปล่า ครับผลกระทบก็จะเชื่อมโยงมาต่อ การถูกนำไปโจมตีโดยการเมืองฝ่ายตรงข้าม
ครับ
อันนี้อาจจะมองในแง่ของความหวังดีต่อรัฐบาล
ครับ
ว่าผลกระทบมันจะต่อเนื่องแน่นอน
ครับ
นะครับและอีกด้านหนึ่งในวงการพระสงฆ์เองเนี่ยก็จะถูกมองว่าเอ๊ะพระสงฆ์ผู้ใหญ่เราเนี่ยมีสีหรือเปล่าแบ่ง
เพราะว่ามัน อืม
สีแบ่งขั้วหรือเปล่า
อืม
อันนี้ก็มีการหยิบยกขึ้นมาเป็นข้อสังเกต
ครับ
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย แม้ว่าจะมีข้อสังเกตอะไรต่างๆแต่สิ่งที่ความชัดเจนเรื่องนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไรเนี่ยก็ต้องดูว่า พระผู้ใหญ่ท่านนั้นที่ ลงนามแต่งตั้งเนี่ย
ครับ
ท่านมีเหตุผลยังไงนะครับขณะนี้กำลังติดภารกิจอยู่ที่ประเทศอินเดีย
อืม เห็นว่าสมเด็จพระ ธีราจารย์มุนีนะครับ
ครับ
ก็ก็จะเดินทาง มา เดินทางไปทอดพระป่าสามัคคีในการจัดสร้างโรงเรียนที่มหาลัย บี เอช เอ็น ที่เมืองพาราณสีประเทศ อินเดียนะครับ ซึ่ง การเดินทางครั้งนี้ก็ ก็เดินทางโดยปกติก็ต้องดูคำชี้แจง
และอีกอย่างที่ที่ที่น่าจะ พูดถึงนิดหน่อยก็คือว่า
ครับ
เกี่ยวกับพระพายัพเองเนี่ยก็เป็นที่รู้กันในวงการการเมืองเหมือนกันว่า
ครับ
เป็นคนที่ฝักใฝ่ในด้าน ธรรมะเป็นคนที่ชอบในการที่จะ
ครับนะฮะ
เดินทางไป ประเทศอินเดียเพื่อ เอ่อ ทำบุญหรือไปทำกิจกรรมร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาอะไรต่างๆนะครับหรือแม้แต่ในประเทศไทย
อืม
หลายๆวัดก็ คุณพระพายัพท่านก็ได้ ไปร่วมทำบุญไปร่วม ปฏิบัติ ภารกิจทางสงฆ์ภารกิจที่เกี่ยวกับ ทางวัด จัดขึ้นเนี่ยนะครับหลายแห่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องติดตามดูว่า พระผู้ใหญ่ท่านนั้นท่านจะมีเหตุผลเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ด้วยหรือเปล่า
ครับ
นะครับ